มาเจอเอ่อ nice nice plasma cutter ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ต้องใช้บ้างนะครับลูกกระสุนมันเก็บไว้เยอะนะเดี๋ยวปืน เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยแวก้าแบบแพ็คคู่เสร็จกู เยี่ยม Objective โอ้เย่เดินไปต้องเดินไปนะสว่าง ใครนอนนอนหนอนอนหนอ เฮีย เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหรีบโดดมาเลยจัดคอไปนะ โอ้ยตัวเฮียนี่มาอีกแล้ว ไอตัวหนอนกระดึบกระดึบเนี่ยโคตรเกลียดเลยเนี่ย ยิงไปนะครับ Come get some yeah come get some อันนี้ก็หลุมศพพ่อใครครับเนี่ย ต้องยืนไว้อะไรประมาณสามวินาทีด้วยนะครับ นะยืนไว้อะไรครับ โอเคครับ อันนี้ป้ายอะไรวะเนี่ยวัดเจ้าโจก เฮ้ย Inventory full อีกแล้วเนี่ย ทิ้งอะไรไปดีวะเนี่ยอ๋อลูกกระสุนนี้ห้านัดแมวทิ้งไป drop ไป yes F กด F กด F nice โอ้ยใจเย็นพวก นายพูดอะไรฉันฟังไม่เข้าใจเลยอ่ะจริงๆนะ เฮ้ย เอาเพื่อนขึ้นลิฟต์ไปด้วยนะครับ เพื่อนขึ้นลิฟต์มานะฮะให้มันโดนลิฟต์หนีบนะฮะ เฮ้ยไม่ดึงไม่ได้หวาโอ้โหงี้ก็ไม่มันนะเด็ เออหนีบดิ อ้าวบักเลยสัตว์ เอออย่างงี้แหละแจ่มเลย ปิดปิดปิด อ้าว เชี่ยหายไปเลย แม่งบั๊กแบบกินเกียนนะ มีปืนจาเวลินอยู่ไม่ต้องห่วงครับ เก็บยิงได้พร้อมพร้อมรบทุกสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะตอนไหน นะครับผม พร้อมนะครับ ภายในหนึ่ง สอง สาม โอ้ทางสว่าง ต้องเดินไปทางสว่าง จะ save chapter ห้าทำไมมันเร็วจังเนี่ยจอร์ด save ไป accept ไป yes เอ้ยกดผิดจะ save ทำไม เออใช้ได้ เดี๋ยวนะครับอันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ยกระตุกอ่ะ เฮ้ยมึงอย่าบอกนะว่าไอ้ท่อเฮียนี่มันเป็นท่อที่เก็บซากศพเด็ก สองพันเฮียเนี่ยเหมือนภาคแรกไงที่ไอ้เด็กเฮียนะนะที่มันไต่ผนังอ่ะ กูไม่อยากเจอเด็กอีกแล้วเนี่ยกูเกลียดเด็กมากนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ทำไมมันกระตุกกระตุกวะเนี่ย โอ้ เอา เป็นเฮียของมึงเนี่ย เออเฮ้ยเฮียอย่า What the เอา เล่นสกูตกใจอีกแล้วดู กูตกใจจริงๆนะเมื่อกี้แม่ง คราวนี้คงไม่มีรอบที่สองนะครับ ต่อไปเราจะไม่เจอไอ้พวกท่ออย่างนี้แล้วนะ เฮีย เต็มเลยสัส ใจเย็นนะครับ walk around going around ทำไมมันเหมือนเดินกลับมาที่เดิมเลยวะ ข้างในมีเสียงด้วยนะครับ เราเตรียมพร้อมมาแล้วครับ เฮ้ย ตู้พังไอ้สัสใครหลุดรอดไปวะ นานชิบหายแล้วเลยยำแล้วมึงกูต้องโอ้โหสองคนเลยนะฮะผู้เสียหายนะฮะ หายไปสองคนเลยครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นเราต้องไปตามล่านะครับตามล่าไอ้หน้าเป็ดนะฮะ เฮ้ยนั่นไงแม่งเอ้ย บินไป เกมจี บินไป เออ บินไปบินไปมึงเจอปืนจาเวลินกันเนี่ยมึงจะบินไปแน่กูจัดแล้วกูจัดแล้วจัดมาไม่กลัวแล้วมามาจัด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 ไปหนึ่งดอก มามาใครจุดจัดอีกโอ้จะมามาก็จัดอีก จัดไปจัดไปอีกหนึ่งดอกเอามาข้างหลังแล้ว จัดเอ้า โน ลูกหมด เหี้ย จัดดัด เออ ไอ้หมัด จัด เอ้ยว้าวจัดจัดหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอก เฮ้ยจัดหนึ่งดอกเฮ้ยจัดหนึ่งดอก เหี้ยดีจริงๆปืนนี้ สุดยอดเลยนะจอร์จ ทำไง เฮ้ยกดผิดอ้าวกด spacebar มันยิง อ้าวยิงได้เหรอวะ อ้าวไม่รู้วะเนี่ย อะไรวะ ยิงมาตั้งนานไม่รู้เลยเลย เข้าใจละ และไอ้นี่ก็ไม่ได้ใช้เลยเก็บมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย ไอ้ slow เนี่ยสงสัยต้องใช้เป็นประโยชน์บ้างนะครับเดี๋ยวต้อง drop อันนี้ไปก่อนนะเพื่อเราจะได้ กดไงวะ drop drop yeah เก็บ pulse rifle ไปนะครับ พิวไรเฟิลโอเค หาของนะครับ fucker fucker
Dana, I think I found the exit, but it's way above me. Gravity controls are locked out.
อ่าเยี่ยม
Dana? Fuck!
โอ้ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ sorry your number is block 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 ทุย
I don't know if you can hear me.
เฮ้ย
You need to go.
nice
Do you hear me? You need to go up!
nice อะไรอะ มันคืออะไรวะเนี่ย ทำไมให้ static recharge มาตั้งหลายอันวะสงสัยมันต้องให้ slow แน่เลย จงหยุดจงหยุดจงหยุด ไม่ได้เรื่องเลย Objective อ้าวกูมาผิดแล้วเนี่ย พระเจ้าโจ๊ก อ๋อไปเลยครับท่านผู้ชมครับ สรุปวันนี้จะเอาไงกัน เฮ้ยโอ้ มึงจะบ้าเหรอ โอ้โหยัดเข้ ตายแล้วมึง บินไงวะ บินไม่ได้ Gravity Control Offline ทำไงให้มันทำไงให้มันออนไลน์อะ บัดดาวโจกเลย ไม่ได้ไม่สำเร็จครับ ถ้าลงไปข้างล่างนะ